ทำไมต้องเป็น Rampage อะครับ เพราะว่าผมว่า ชิ้นงานที่เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่น การเดินท่อไอเสีย เราก็จะมีสีสันของมันลวดลาย แล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใส่เข้าไปในรถครับ ทรงมันก็จะแปลกๆกว่าที่อื่นหน่อย เราเน้นแบบเราคิดว่ามันเท่ ส่วนในเรื่องของการรับประกันก็จะเน้นเป็นตลอดอายุการใช้งาน ดูแลกันยาวๆ จ่ายตังค์ทีเดียว ชุดอินเตอร์ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 13,900 บาทเทอร์โบนะครับ ก็จะเป็นกาเลตเอามา custom เข้าหา เพราะว่าผมมองว่ามันทำแรงบิดได้ดี สวัสดีครับ ผมตุ้ยครับผู้จัดการร้าน Rampage Rampage รับทำอะไรบ้างก็ค่อนข้างจะทุกอย่างท่อไอเสียท่ออินเตอร์ระบบอินเตอร์หม้อน้ำออยเกียร์ครับผมท่ออินเตอร์มีกี่แบบจะมี งานควันยิงทรายงานดัดอลูมิเนียม
แล้ว Rampage รับขึ้นสดไหมครับพี่
รับเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นชุดอินเตอร์ท่อไอเสียติดตั้งเทอร์โบรับหมดเลยทำไมต้องเป็น Rampage อะครับ เพราะว่าผมว่า ชิ้นงานที่เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นรูปแบบการทำผลิตภัณฑ์ออกมาขายไม่ว่าจะเป็นการเดินท่อไอเสียเราก็จะมีสีสันของมันลวดลายครับผมในระบบท่ออินเตอร์ก็จะมีสีสันเหมือนกันแล้วก็ลวดลายแล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่เข้าไปในรถครับทรงมันก็จะแปลกๆกว่าที่อื่นหน่อย เราเน้นแบบเราคิดว่ามันเท่ส่วนในเรื่องของการรับประกันก็จะเน้นเป็นตลอดอายุการใช้งานดูแลกันยาวๆจ่ายตังค์ทีเดียวพร้อมปรับปรุงพร้อมแก้ไขไม่ถูกใจตรงไหนแจ้งได้
ทำไมพวกรถ PPV อ่ะพี่มันต้องเปลี่ยนพวกท่ออินเตอร์
จริงๆมันก็ทุกรถนะครับเปลี่ยนเพื่อ 1 สวยงาม 2 แข็งแรงครับการรั่วซึมการแตกการยุบตัวจะไม่มีเมื่อเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าของเดิมชุดอินเตอร์ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 13,900 บาทราคาเริ่มต้นใช่ ทุกงานครับไม่ว่าจะดัดหรือว่าเป็นงานควันยิงทราย ระหว่างสแตนเลสกับไทเทเนียมต่างกันยังไงต่างกันที่น้ำหนักไทเทเนียมจะเบามากในส่วนเรื่องของการระบายความร้อนในรถ standard นะครับผมมองว่าไม่มีผลเท่าไหร่ boost 20 30 ไม่มีผลครับ ใน รถ PPV ของ Rampage ที่เลือกใช้เทอร์โบนะครับก็จะเป็นกาเลตเอามา custom เข้าหาเพราะว่าผมมองว่ามันทำแรงบิดได้ดีมีกำลังตั้งแต่รอบต่ำแล้วก็มาไล่เข้ากับระบบไอเสียของ Rampage ท่อพักอะไรพวกนี้ครับมันปรับจูนง่ายทำได้ดีมีแรงม้ามีแรงบิดให้ใช้ ทุกๆย่านคันเร่งใน CC ของรถที่น้อยๆครับต้อง เล่นเทอร์โบ พวกนี้ผมว่ามันขับสนุกกว่าในรูปแบบของที่นี่นะครับ Garrett ผมใช้ boost อยู่ประมาณ 30 ครับ แรงม้าแรงบิด ถ้าเป็นพวก Toyota 2.4 ผมจะจูนไว้ที่ประมาณ 280 ถ้าถามว่าเยอะกว่านี้ได้ไหมได้ครับ แต่ใน 280 เนี่ยผมมองว่ามันขับสนุกกว่า เครื่องก็ไม่ได้ช้ำมากเราไม่ต้องไปเค้นมากครับ รถที่ร้าน Fortuner ครับ เป็นเครื่อง 2.4 step การทำของที่นี่ก็จะเป็นเทอร์โบชุดอินเตอร์ แล้วก็ออยเกียร์ทั่วไปครับ ระบบท่อไอเสียทุกอย่างจะเป็นของที่ร้านหมดเลย เทอร์โบเราเลือกเป็นเทอร์โบ Garrett เทอร์โบตัวนี้ก็จะทำแรงบิดได้ค่อนข้างดี boost ก็มีให้ใช้ทำแค่ 2 อย่างเทอร์โบกับ remap อยู่ประมาณ 200 กว่าแรงม้าแรงบิดตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 500 กว่า ช่วงล่างก็จะมีโช้คสี่ต้น แล้วก็ล้อกับยาง ผมก็เลือกใช้เป็นของ Lenso ซึ่งเป็นล้อเบา แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันเขารับประกันตลอดอายุการใช้งาน ก็เลยเลือกที่จะใช้ ในส่วนของลายนะครับ ผมมองว่าเขาค่อนข้างที่จะเท่ มันเหมาะกับรถ PPV หรือว่าอะไรพวกเนี้ยในส่วนของยาง FENIX ใช้ค่อนข้างที่จะดี เสียงก็ไม่ได้ดังมาก การขับการจับถนนค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ฝากร้าน Rampage ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่อไอเสีย ระบบอินเตอร์หม้อน้ำออยเกียร์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้า อยู่นนทบุรีครับซอยวัดลาดปลาดุกมีก็โทรมาสอบถามได้ เบอร์โทรก็จะเป็น 0923569664 โทรมาได้ตลอดครับ Facebook ก็ search เลยครับ Rampage Thailand ภาษาอังกฤษ